เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ฉันเชิญเข้ามาในนี้ แต่ก่อนฉันจะไว้ใจเธอ ฉันต้องแน่ใจก่อนว่าเธอเข้าใจดีว่าเจ้าพวกนี้สำคัญมากแค่ไหน
พวกนี้เหรอ
คำขอพรแห่งโรซัส
อ๋อ
ตอนนี้เธอรู้สึกถึงมันได้ใช่ไหม
พรพวกนี้คือทุกสิ่ง อ๋อขออภัยไม่รู้ทำไมหม่อมฉันพูดแบบนั้น <laughs> อือ
ไม่ไม่ถูกแล้ว พรพวกนี้คือทุกสิ่ง
คิดไม่ถึงแล้วว่ามันจะดู มีชีวิต
<laughs> ใช่ คืองี้ คนเราน่ะนึกว่าพรเป็นแค่ความคิด แต่ไม่ใช่เลย พรคือส่วนหนึ่งในหัวใจเรา ส่วนที่ดีที่สุด
หากเรื่องที่นำความสุขมันจับต้องได้ นั่นต้องใช่เธอ